โอ้ขอโทษครับ
โอ้ ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรอ อ๋อ พี่มิทิน
ชื่อพี่มิทีนเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปอีดี
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทีนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอกแต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
ก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอาก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะก็แค่ชมว่าน่ารักไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทีนมาขอฉันเป็นแฟนต้องแต่งหน้าแบบไหนดี
รัก จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะพี่มิทีน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทีนมีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับนี่มะเหมี่ยวแฟนพี่เอง
ไม่จริงไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะเนี่ย
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอพี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี
ที่รักเรียกเลยนะ นานๆทีมาช้อปปิ้งเนี่ย
โอเค คิดตังค่ะ
อ้าวทีนมากับแฟนเหรอวันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ วันนั้นผมสั้นตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนบ่อยไม่ซ้ำหน้าเลยเนาะ
มะเหมียวเป็นอะไร
ที่แม่ค้าพูดหมายความว่าอะไร
พูดอะไรเอาแค่แซวเล่นเฉยๆสร้างเถอะอย่าไปสนใจเลย
แซวเล่นแบบนี้เราไม่ชอบ ไม่ให้สนใจได้ยังไงถ้าเขาไม่เห็นจริงเขาจะพูดเหรอ
เธอเข้าใจไหมแค่แซวเล่นเฉยๆ
ไม่เข้าใจถ้าเป็นแบบนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ตอนเย็นเราจะไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องเธอ
มะเหมียวสิไปไหน
ไม่ต้องมายุ่งกับเราเราจะให้เพื่อนมารับ
อ้าวทีนแฟนไปไหนแล้วล่ะไม่ได้กลับด้วยกันแล้วเหรอ ลูกค้ารบกวนถอดรองเท้าด้วยนะคะ
เออทำไมต้องถอดคะ
อ๋อที่ร้านเราให้ถอดรองเท้าค่ะเพราะมันเป็นร้านบิวตี้ค่ะต้องสะอาด โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อ๋อพี่คะรองเท้าหนูหาย
มันจะหายไปได้ยังไงคะ
นี่ไงหนูถึงไม่อยากถอดรองเท้าหนูไม่ใช่ถูกๆนะคะพี่
น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้แน่เลยรองเท้ามันก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วจะใส่สลับกันได้ยังไงอะคะ
หนูว่าเขาไม่ได้ใส่ผิดหรอกค่ะ เขาจงใจเอารองเท้าหนูมากกว่า
ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวพี่จะเปิดดูกล้องแล้วก็จะตามดูให้นะคะ
เสียความรู้สึก
นี้จะมาป้ายยา cushion Dazzle Me cushion ผสานพลัง essence บำรุงผิว ที่ทั้งปกปิดและบำรุงไปในตัว กันน้ำ กันเหงื่อ มีฟิล์มล็อกเมคอัพ 2 ชั้น สร้างฟิล์มล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนาน 12 ชั่วโมง เนื้อละเอียดช่วยพรางจุดดำและเบลอรูขุมขนได้ในปาดเดียว และยังมี niacinamide ช่วยปรับผิวกระจ่างใส และยังอุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีสารสกัด camellia resveratrol และสารสกัด witch hazel ช่วยบำรุงผิว เบอร์ 01 สำหรับผิวขาวเหลือง เบอร์ 02 สำหรับผิวขาวชมพู แบรนด์ Bliss True Beauty Inside Cushion cushion เกาหลีสูตร matte เน้นงานผิว ปกปิดเรียบเนียน จากเทคโนโลยี Miracle Bloom ผสานสารสกัดจากดอกไม้เกาหลี 5 ชนิด ช่วยปกปิดพร้อมบำรุงผิวให้เนียนสวย คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แถมยังมี SPF 45 PA บวกบวกบวกด้วยนะ สี cushion มีให้เลือก 6 โทนสี ผิวขาวเหลืองผิวเข้มผิวสองสีก็สามารถใช้ได้ และที่สำคัญคือน้องติดทนมาก จะโดนน้ำโดนฝนแค่ไหน น้องก็เอาอยู่
ตายแล้วสายแล้วสายแล้วสายแล้ว จะทันไหมเนี่ย โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สายไม่พอ สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะ หน้าที่ของพนักงานแนะนำสินค้าต้องทำคนอื่นให้สวย แต่ตัวเธออะยังดูไม่ได้เลย ดูอย่างนิวสิเขามาทำงานตรงเวลาทุกวัน ทั้งผมสวยหน้าเป๊ะ เธออะหัดทำให้ได้อย่างเขาบ้างสิ
ค่ะค่ะเจ๊ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะปรับปรุงค่ะ ใหญ่นี่มีเวทมนต์หรือเปล่า ทำไมผมไม่เคยชี้ฟูเลยสักวัน บ้านก็อยู่ไกลกว่า แต่ว่ามาทำงานเช้ากว่าเราทุกวันเลย นิวทำไมผมเธอสวยจัง บอกเคล็ดลับฉันมาได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่งนะ มะเหมียว อ่ะ นี่ตัวช่วยผมสวยของฉัน เธอเอาไปใช้ตอนนี้เลยอะ
ไม่ได้ ถ้าเจเดินมาเห็นฉันกำลังหนีบผมอยู่ฉันโดนดุหูชาแน่
เจไม่รู้หรอก เพราะว่าเนี่ยเป็นหวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย
ถ้าเจมาถามบอกว่าฉันไปเข้าห้องน้ำนะ
หวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย เครื่องนี้มีเทคโนโลยีไอออน ถนอมเส้นผม ลดไฟฟ้าสถิต ตัวเครื่องร้อนเร็วภายใน 20 วินาที ใช้แล้วผมตรงสวยเงางาม เป็นแบบไร้สาย แค่ชาร์จแบตไว้พกไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบปลั๊กให้ยุ่งยาก
หุยร้อนเร็วจริง เรียบลื่นมาก จับถนัดมือดีไซน์ก็สวย แถมยังสีชมพูถูกใจสุดๆ
เนี่ยค่ะอยากได้สีผมประมาณเนี้ย
สีนี้เลยค่ะ เหมาะกับลูกค้าย้อมออกมาจะทำให้หน้าสว่าง
น้องใช้อะไรทำไมผมสวยจังเลยคะ
อุ๊ย มีเคล็ดลับค่ะ
เจ๊คะ มะเหมี่ยวไปทำอะไรมา ทำไมผมดูสวยขึ้น
นั่นสิ เมื่อเช้ายังหัวฟูอยู่เลย
มะเหมี่ยวอยู่ไหนนะ ไหนบอกว่ามาถึงแล้ว
อ้าวชมพู่ฉันอยู่นี่
อ้าวนี่เธอเองเหรอ เมื่อกี้ฉันก็เห็นแค่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเธอ โอ้โห ผมเธอสวยเงามาก เธอออกจากแก๊งผมฟูไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมเธอสวยมากฉันจำไม่ได้เลยอะเธอแอบไปใช้ทรีทเมนต์อะไรมาบอกมาเลยนะ
เฮ้ย ผมสวยจัง ขอโทษนะครับ ผมคนสวยจนผมใจผมละลาย ถ้าผมขอไลน์จะรังเกียจผมไหมครับ
ให้เลยให้เลยแกหล่อขนาดนี้
ได้ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ว้ายมะเหมี่ยว ผมเธอสวยจนมีหนุ่มมาจีบเลยอะจะใช้อะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เลย เคล็ดลับผมสวยของฉัน
นี่มันหวีไฟฟ้าที่ฉันเพิ่งกดสั่งไปเลยนี่ ของจริงสวยมาก งานดีสุดๆเลย ฉันขอเข้าแก๊งผมสวยกับเธอด้วยคนนะมะเหมียว
ได้สิ
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ๊ยแม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ไหมคะติดทนนาน
แม่หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแก๊ปให้อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋าหยุดยาว4 วันหนูอยากไปเที่ยวเพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋านะนะนะ
โอ้ยรักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิเห็นไหมนี่ไม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่จะทำงานอย่ามากวน ร้อนเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
แม่
มาแล้วเหรอนันตดีฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ซีรีส์ยังไม่จบตอนไหนแม่อันนี้ก็รีบสุดๆแล้วมาเร็วขึ้นรถ
ดูอยู่นั่นแหละวันไหนก็ดูแต่ซีรีส์ไม่รู้จะจบจากสิ้นไปกลับหิวจนไส้กิโลเนี่ยกลับไปยิ่งทำกับข้าวสินะ
แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บ
อะไรอีกเนี่ย
แม่ลืมซื้อครีมลงก่อนเร็ว
อะไรอีกเนี่ยเยอะแยะไม่จบไม่สิ้นเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านไหนครีมตัวไหนรีบดูรีบซื้อเลือกอ้อยอิงนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ขอเลือกก่อน
โอ้ย
ผิวของลูกค้าแนะนำเป็นเบอร์นี้เลยค่ะ
แล้วตัวนี้มันดียังไงเหรอคะพี่
ตัวนี้จะเป็นรองพื้นผสมสกินแคร์นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจ cushion ไหมคะ
สนใจค่ะ แนะนำหน่อยค่ะพี่
โอ๊ย จะแนะนำอะไรกันนักหนา จะเอาอะไรก็เอาไปเถอะ ฉันหิวข้าว จะกลับหรือไม่กลับ ถ้าไม่กลับก็อยู่นี่แหละ ฉันจะขี่รถกลับไปเอง ทิ้งแกไว้นี่แหละ
แม่
ไม่ต้องมา นอนอยู่นี่แหละ ไปทาครีมอะไรไปไม่ต้องมาแล้วจะกลับบ้านคนเดียว
เอาไปกลับบ้านก็ได้ไปกลับบ้าน
ต่างหูไหมคะ ต่างหูไหมลูกคู่ละ20 บาทค่ะถูกๆจ้า ช่วยค่ารถแม่หน่อยนะลูกแม่หาค่ารถกลับบ้าน
ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ มันใหญ่ไป
คนสวย ช่วยอุดหนุนต่างหูแม่หน่อยนะลูก 20 บาทเองแม่หาค่ารถกลับบ้าน
อ๋อ ไม่มีตังค์เศษค่ะ
คนสวย
คะ
มีเงินไป20ไหมแม่ขอแลกหน่อย5ใบ
แลกเหรอคะ
จ้าแม่จะไปไว้ทอน
เดี๋ยวนะคะ น่าจะมีอยู่ นี่ค่ะ แบงค์25ใบ
ขอบใจจ้ะลูก นี่ต่างหูนะเอาไว้ใส่สวยๆนะคะ
ฮะ อะไรเนี่ย หลอกกันง่ายจัง
แม่เป็นไงบ้างได้ขายไหม
คนพวกเนี้ยมันไม่ขี้สงสารมันชอบไม่หลอก
จริงเหรอแม่
ใช่สิเนี่ยได้มาตั้ง100
โหแม่ได้ตั้ง100เลยเหรอไปไปร้านอื่นต่อ
สวัสดีค่ะเจ๊ขอแลกแบงค์20หน่อยค่ะตายแล้วตายแล้วสายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
วันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ้ยชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสาย10 นาทีก็ต้องอยู่ชดเชย10 นาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลา10 นาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โหวันนี้มาก่อนเวลาตั้ง15 นาทีเนี่ยสวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้ง15 นาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้ง15 นาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ